เกิดอะไรขึ้น ฐานวิญญาณของเจ้าเฉินมันตื่นขึ้นแล้ว นี่มันเป็นไปไม่ได้นะ ทำไมขยะมันถึงปลุกรากฐานได้ล่ะ เป็นไปไม่ได้ วิญญาณมันตื่นขึ้นแล้ว แม่รู้อยู่แล้วว่าลูกต้องทำได้ คนหญิงสอง ฮะ มันจะเอะอะอะไรกันนักหนา มันแค่ปลุกฐานวิญญาณขั้นเหลืองเท่าใดเท่านั้น ท่านแม่ ท่านต้องเข้าใจหน่อยว่ามันเป็นขยะ มาตั้งนานรากฐานวิญญาณก็เพิ่งตื่น ต้องดีใจเป็นธรรมดา ดูเหมือนว่าเขาจะปลูกฐานวิญญาณได้แล้ว จะเป็นเรื่องเข้าใจผิด ทำไมพลังวิญญาณถึงล้อมรอบตัวเขานานขนาดนั้นล่ะ ฐานวิญญาณเข้าเรียนก็ไม่เลวนี่ เอ้ย นี่มันเกิดอะไรขึ้น ระดับขั้นมันกำลังเพิ่มขึ้น ล้อเล่นกันใช่ไหมเนี่ย พลังวิญญาณกำลังเปลี่ยนไป เทคนิคเกินกินสวรรค์ช่างวิเศษจริงๆ สักอยากจะรู้ฐานวิญญาณที่ข้าบรรลุได้แล้วสิ ไม่อยากจะเชื่อเลย ขยะอย่างเจ้าเฉินจะเพิ่มระดับไปได้อีก ขยะอย่างมันคงไปได้ไกลมากกว่านี้ไม่ได้หรอก ฐานวิญญาณขั้นปฐพี เอาอีกแล้วตอนนี้เขาไปอยู่ขั้นปฐพีแล้ว นี่มันเป็นไปไม่ได้ ขยะตระกูลอย่างมันจะไปอยู่ขั้นปฐพีได้ยังไง ถ้าพลังวิญญาณของมันไม่หยุดแล้วก็ มันคงได้ไปอยู่ขั้นสวรรค์แน่ ลูกข้า เจ้าหยานก็แค่ระดับขั้นดำ แต่เจ้าขยะนั่นเก่งกว่าลูกอีกข้าอีกงั้นหรือ เจ้าขยะนั่นมันเก่งกว่าข้าอีกงั้นหรือ <laughs> มันเป็นแบบนี้ได้ไงนะ อยู่ลูกฉันก็กลายเป็นคนสำคัญของตระกูล แถมตอนนี้ยังมีสถานะสูงกว่าเจ้าหยานอีก ข้าเคยคิดจะฆ่ามัน ถ้าตอนนี้มันเก่งกว่าข้า มันต้องกลับมาเอาคืนข้าแน่ เฮ้ย ไม่ มันจะต้องไม่เป็นแบบนี้ ข้าจะต้องรีบกำจัดเขาทิ้งซะ ก่อนจะอะไรจะแย่ไปมากกว่านี้ เฉินเอ๋อระวังลูก <laughs> เจ้าต้องทำให้สำคัญนะ สำเร็จนะลูกข้า เจ้าหยานมันกำลังจะหยุดการตื่นวิญญาณในพิธีศักดิ์สิทธิ์ เจ้าหยานกำลังทำอะไรเนาะ เจ้าหยานกลัวเจ้าเฉินกลับมาแก้แค้นในอนาคตแน่ๆ จบไปแล้วนะครับ ฝากอ่านก่อนใครได้ที่เพจแปลแปลกๆนะครับ